อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ
สวัสดีครับ
Love สองศูนย์สองศูนย์สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ เก่งคนดีคนเดิมและท่านอาจารย์ขุนอัดเนตรอัคคีนะครับ อีกครั้งในรายการ
ดูดวงกับขุนอาจครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เช่นเคยก็เป็นการดูดวงตามรายปักษ์นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ เออหน้าไพ่แล้วเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ฟังเลยนะครับ คือโอกาสท่านอาจจะมีขึ้นลงขึ้นศาลเสียค่าปรับนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะระวังขับรถเรื่องขับรถให้ดีแล้วกันนะครับ
โอ้โห โอ้โห นี่เปิดหัวมาก็น่าสนใจแล้วนะครับ
ครับผม
งั้นผมขออนุญาตถามทีละเรื่องแล้วกันครับอาจารย์เหมือนเดิม
ครับผม
เรื่องของการงานครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับ คน
การงานยังชิวๆอยู่ มันจะมีปัญหา มีอุปสรรคก็มันไป มันก็ไปตามเรื่องตามราวนะฮะ ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ
อืม ครับผมเอาเรื่องถัดมาแล้วกันครับอาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับงาน
ครับผม ฮะ
เรื่องของการเงินโชคลาภ
ผมว่าช่วงนี้คงจะโชคลาภคงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ
ครับทานน้ำตกแทนนะครับเอาไม่ใช่ขอโทษครับครับอาจารย์ต่อครับ
ถึง ครับผม ถึง ถึงจะถูกหวย
ครับผม
ก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำอะไรนะครับ
อ๋อ
จริงๆพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญนะครับ กำลังโชคกำลังทรัพย์ของเขาแต่ละคนมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แต่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือโอกาสถูกน้อยนะครับ
โอกาสถูกน้อย
ครับผม
แล้วทำยังไงมีเคล็ดลับไหมครับอาจารย์อยากจะมีโชคลาภกับเขาบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์
อืม สำหรับคนที่อยากมีโชคลาภนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ไปวัด ไปตามวัดที่เขามีการปิดทองปิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ไปเก็บขยะหน้าองค์หลวงพ่อองค์พระเนี่ย
ครับ
นะครับ เพราะว่าผมเคยไปนะ แล้วที่วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยผมเห็นนะ คนจะทิ้งขยะทิ้งไอ้ใบกระดาษปิดทองเนี่ยที่มันไม่ได้ที่ปิดทองไปแล้ว แล้วก็เหลือกระดาษก็คือทิ้งไว้แถวหน้าองค์องค์ท่านนั่นแหละนะครับ
ครับ อืมครับ
ไปเก็บขยะพวกนั้นนะครับ โอกาสที่จะถูกหวยมีนะฮะ
อืมอันนี้ผมแอบสงสัยส่วนตัวครับอาจารย์ทำไมต้องเป็นการเก็บขยะตรงนั้นครับ
คือเข้าใจไหมครับว่าคนถ้าไปปิดปิดทองเนี่ยหมายถึงว่าเขาไปทำบุญ แต่จริงๆเขาทิ้งเขาทิ้งบุญ
อืม
เราก็ไปเก็บบุญของเขา
อ๋อ นี่ก็เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
ที่อาจารย์แนะนำมา มันไปเรื่องถัดไปแล้วกันครับอาจารย์หลายๆคนอยากรู้ละเรื่องนี้ เรื่องความรักครับอาจารย์เอาสำหรับคนโสดก่อนแล้วกันครับ
ก็ ผมว่าก็โสดๆไปแล้วกันนะครับ
โสดโสดไปโสดโสดไปนี่คือยังไงอาจารย์ก็ยังโสดต่อไป
ยังโสดต่อไปครับผม
อ๋อแล้วไม่มีใครเข้ามาให้คุยเข้ามาทักทายอะไรอย่างงี้บ้างเหรอครับอาจารย์
<laughs> ก็มีฮะแต่ก็ยังไม่ใช่อะฮะ
ยังไม่ใช่
นะครับ
คือถ้าใครโทรมาช่วงนี้บอกว่าตัดสายทิ้งเลยนะอาจารย์บอก
ครับผม
<laughs> โอเคครับสำหรับคนที่มีครอบครัวบ้างครับอาจารย์เป็นไงครับ
คนที่มีครอบครัวระวังนะครับมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะครับ
ทะเลาะเบาะแว้งครับวันอาทิตย์
ครับผม ครับ
อืม
ก็เบาๆอาทิตย์ร้อนแรงก็เบาๆซอฟๆลงหน่อยนะครับ
โอ้โหต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ต่อมาครับอาจารย์สุดท้ายละหัวข้อผม สุขภาพ
สุขภาพนะครับ
วันอาทิตย์เป็นไงครับ
คืออย่างที่ บอกนะครับก็คือคนวันอาทิตย์เนี่ย ผมว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์ร้อน อย่างที่บอกเมื่อกี้ นะจะมีทะเลาะเบาะแว้งก็คือลดลดอารมณ์
อืม อารมณ์ร้อนแล้ว
เพราะฉะนั้น
ครับ
คือ ให้ลดอารมณ์ก็คือบางทีนะคนที่อารมณ์ร้อนเกินไปอาจจะทำอะไรที่ เอ่อฉุนเฉียวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้อาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
อื ม
บางทีโมโหขับรถเร็วๆก็ไปเฉี่ยวไปชนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของอารมณ์นะครับ
ครับผม
จะนำมาเป็นเรื่องปัญหาของสุขภาพได้นะครับ
ใช่
สำหรับคนวันอาทิตย์อาจารย์มีอะไรจะฝากสักนิดนึงไหมครับ
คือคนวันอาทิตย์เนี่ยฮะ
อืม
ให้อย่างที่บอกที่เตือนเมื่อกี้เนี่ยก็คือเรื่องให้เรื่องระวังเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับการขับรถอย่างที่บอกนะฮะ ก็อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับเสียค่าปรับ
ครับ ครับ
อาจจะมีจดหมายมาที่บ้านเอ่อ
จดหมายจดหมายรัก
จดหมายจากตำรวจจราจรไงครับ
<laughs> ครับผมครับอาจารย์
ความเร็วนะฮะให้ระวังนิดนึงนะครับ
ครับผม
อย่าใจร้อนนะครับจริงๆคนอาทิตย์อย่างที่บอกบอกคือเป็นคนร้อนก็คือใจร้อนขับรถเร็วนะฮะอย่าต้องให้ระวังเรื่องนี้มากๆนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ฝากไว้นะครับสี่เรื่องวันนี้นะครับเรื่องแรกก็คือ เรื่องของการเงินนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็อาจารย์บอกว่าช่วงนี้ก็ยังทรงๆอยู่ไม่มีอะไรที่พิเศษนะครับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ เรื่องของโชคลาภแล้วอาจารย์บอกว่า ไม่มีอะไรพิเศษเลยช่วงนี้
ครับผม
ก็ หมั่นทำบุญนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภของเรานะครับเรื่องของความรักอาจารย์บอกว่าคนที่โสด ช่วงวันที่สิบหกก็โสดต่อไปที่ถึงสิ้นเดือนนะครับเดี๋ยวต้นเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับคนที่ ก็มีครอบครัวอยู่แล้วอาจารย์ว่าคนวันอาทิตย์เป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้วก็ให้มาระมัดระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะครับ ก็สุขภาพอาจารย์บอกว่ามันก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องของอารมณ์นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันจะสืบเนื่องมาถึงอุบัติเหตุด้วยนะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับ เก่งคนดีคนเดิมนะครับย้ำนะครับว่าเป็นคนดีคนเดิมนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ขุนอัดเนตรอัคคีนะครับ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี หน้านี่พิเศษมากแต่ยังไม่บอกครับว่าคืออะไร สำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ